สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งบักเกาลัดเนาะครับ ที่ผมปลูกไว้เมื่อ 4 ปีที่แล้วเนาะครับ นี่ครับ นี่คือผลของเกาลัดเนาะครับ นี่ หน่วยแก่สีมีสีแดงแนวนี้ ส่วนหน่วยอ่อนบาน หน่วยอ่อนสิเป็นสีเขียวๆนี่เนาะครับ นี่นี่นี่ หน่วยอ่อนมันนี่ นี่ นี่ครับ เป็นสามฝักครับ ฮวงนี่แก่แล้วครับนี่ นี่ แต่ว่าฮวงนี่ยังอ่อนๆอยู่ครับนี่ นี่แหละครับคือผลอ่อน กำลังเกิดเนาะครับ ผมนับเบิ่งได้ 25 หน่วยครับ แต่ว่าผมก็รับประกันบ่ได้ว่า มันสิร่วงสิโลนถิ่มบ่นะ นี่นะครับ หน่วยอ่อนๆที่พร้อมจะแก่กันแนวนี้ครับนี่ นี่ครับนี่ หน่วยอ่อนๆที่พร้อมจะแก่ นี่ครับ ส่วนหน่วยที่แก่นี่ มันจะเป็นแบบนี้ แก่เต็มที่แล้วเนาะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นี่ ครับพี่น้อง นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆนี่จังซี่นี่ เป็นสองหน่วยครับ ฝักหนึ่ง นี่ครับ แก่เต็มที่ก็เป็นแนวนี้ละ นี่ครับ มันก็สิอ้าปากออกแนวนี้เนาะครับ เฮาก็สิสังเกตว่าในตัวนี้สีดำสนิท เฮายังเด็ดมาคั่วได้ครับ นี่ครับพี่น้อง มุมหนึ่ง นี่ครับคือฝักที่แก่ที่ผมใกล้จะได้เก็บแล้วเนาะครับ นี่ คือฝักนี้ นี่ครับ เพราะว่ามันอยากดำแน่แล้วนี่ ฝักนั่นนี่ นี่ฝักถัดกันมานี่ครับ นี่เป็นในเดียวครับ หน่วยนี่เป็นในเดียว สงสัยสิในใหญ่ครับพี่น้องนี่ ครับพี่น้อง ผมปลูกไปสองต้น เป็นต้นเดียวครับ นี่กิ่งก้านสาขามันเด้อครับนี่ อันนี้ครับอีกต้นหนึ่ง กอหนึ่งอ่ะ เพียงแค่ว่ามันแตกง่างมาซื่อครับนี่ ครับ เป็นสองต้นคู่กันครับ งำกันไว้ ครับ ก็จบการแนะนำต้นบักเกาลัดแล้วเนาะครับ ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่างๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ นี่ครับ ใบก็เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ไปครับ ขอบคุณครับ